สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านเอเชียบุฟเฟ่นะคะ ร้านเด็ดร้านดังที่กระทุ่มแบนสมุทรสาครนะคะ วันนี้เราก็มาทานในราคา 699 บาทเน็ตนะคะ มีเมนูทั้งหมดประมาณเกือบ 100 เมนูเลยนะคะ เมนูเยอะมากๆ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปด้านอาหารไทยนะคะ แล้วก็มีนานาชาติเสริม เราก็มาทานในวันที่ 28 ธันวาคม 66 นะคะ เป็นวันธรรมดา เพราะว่าคนน้อยนะคะ ระหว่างรอเราก็จะไปนั่งที่คาเฟ่นะคะ ที่เขาเพิ่งทำใหม่ แต่ก็ทำนานแล้วแหละ ที่นี่นะคะเราก็จะสามารถนั่งรอรอบทานนะคะ และก็จะมี Welcome Drink นะคะ ต่างๆนานาเลยที่เห็นในป้ายนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกกาแฟอะไรพวกเนี้ย ก็จะฟรีเลยนะคะ ที่นั่งก็จะมีเพลงให้เราฟังด้วย แล้วก็นี่เป็นอะโวคาโดนะคะ เป็นกาแฟดำเนาะ แล้วก็จะมีไอศครีมวานิลา ถือว่าลูกโตเลยนะ ใครกินหมดอ่ะ ก็คือมันน่าจะเป็น strategy ในการตัดกำลังในการกินบุฟเฟ่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็จะมีอเมริกาโน่นะคะ เสิร์ฟคู่กับขนมปัง ABC ที่เราคุ้นเคย นี่ก็จะเป็นพวกกฎระเบียบเนาะ ก็จะมี 699 แล้วก็ 899 ก็จะมีเมนูพรีเมียมเพิ่มขึ้นมา ร้านก็จะตกแต่งสไตล์วันคริสต์มาส New Year อะไรอย่างนี้เนาะ เพราะเราทานช่วงปลายปี นี่ก็เป็นเมนูนะคะ ก็ดูแค่นี้ก็เยอะแล้วเนาะ 899 ก็จะบวกเมนูพรีเมียมต่างๆขึ้นมา แผนผัง กฎระเบียบ Welcome Drink บรรยากาศร้านนะคะก็คือแบบร้านก็ไม่ได้สูงมากเนาะ แต่คนน้อยมากวันนี้ที่ไปทาน โต๊ะก็จะมีการวางเครื่องภาชนะที่เราใช้รับประทาน กฎระเบียบกติกาต่างๆนะคะ นั่งได้ 2 ชั่วโมงครึ่ง สั่งในแอปได้ 2 ชั่วโมง 30 นาทีแรกสั่งได้ 20 รายการนะคะ ถ้าจำไม่ผิด ก็เดี๋ยวนี้สแกนผ่าน QR code นะคะ สแกนมาก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อยากสั่งอะไรก็จิ้มจิ้มเลย มันก็จะไปอยู่ตรงตะกร้าที่เป็นรายการที่เลือกไว้นะคะ เราก็สั่งได้ตามใจเลย แค่มันไม่มีโน้ตอะสมมุติเราต้องการแบบขอ portion เล็กๆ ขอเผ็ดน้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไม่มีให้โน้ตนะ จะต้องแจ้ง แล้วมาทานวันธรรมดาในช่วงนี้ก็จะมีเมนูพิเศษนะคะ ไม่รู้ปีหน้าวันที่คลิปลงไปอ่ะมันจะยังมีอยู่หรือเปล่า อาจจะไม่มีแล้วก็ได้เมนูก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ด้วยก็ได้นะคะ มาถึงเมนูแรกเลยเป็นโรไลท์ข้าวนะคะ ด้านในมันก็จะมีพวกปลาดิบเนาะ ปูอัด ไข่หวาน แตงกวาอะไรอย่างเงี้ย คือเป็นเมนูคลีนคลีนรักสุขภาพไร้แป้งนะคะ ขนมจีนน้ำยาปูนะคะ ก็ถึงแม้ว่าจะเด็ดไม่เท่าร้านดังในกรุงเทพ แต่ก็ถือว่าทดแทนกันได้นะคะ ซูชิต่างๆนะคะ เป็นซูชิแซลมอนดิบ ซูชิแซลมอน burn นะคะ ก็ข้าวเนี่ยจะเรียงเม็ดกันสวยงามนะ ค่อนข้างแน่นแข็งไปนิดนึง แต่ว่าคือปรุงรสมาได้จัดจ้านคือจะหวาน ค่อนข้างเน้นไปทางหวานนะ ข้าวอ่ะ ก็ต้องจิ้มคู่น้ำโชยุหน่อยให้มันเค็มๆ ซูชิแซลมอน burn ก็คือจะละลายในปากเลยนะคะ แล้วก็จะราดซอส spicy mayo มาหน่อย ยำแซลมอนนะคะ ก็จะจัดจ้านสไตล์ไทยๆเลยเผ็ดๆนิดนึงนะคะ ส่วนตัวแซลมอนเต็มปากเต็มคำมาก ก็คือให้มาเยอะแล้วก็ชิ้นแบบ เต็มปากเต็มคำอ่ะ ไม่ต้องสั่งซาชิมิกันเลยก๋วยเตี๋ยวเรือนะคะ เนื้อน้ำตก เป็นเนื้อวากิวมั้งที่ร้านน่าจะเขียนอย่างนั้นนะ แล้วก็คือมาเยอะมากอ่ะ แต่ก็คือน้ำมันไม่ได้เข้มมาก ซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็ขนมปังเนยกระเทียมเกาหลีครีมชีสบอกเลยว่าซุปเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยก็จะใสๆหน่อย ก็คือเนื้อมันไม่ได้ thick ไม่ได้ข้นมากนะคะ รสจะเค็มๆ แล้วก็หอมพริกไทย หอม truffle oil ในส่วนของขนมปังเนี่ยคือทีเด็ดจริงๆนะคะ เพราะว่าครีมชีสคือแน่นๆ เนยหอมหอมกระเทียมหอมไปหมด คือเด็ดมาก ทานเปล่าๆก็อร่อยขนมปังหวานที่ตัว สลัดนะคะ แซลมอน ก็จะเป็นน้ำสลัดแบบใสๆนะคะ ซีอิ๊วญี่ปุ่นใสๆ แซลมอนชิ้นใหญ่เหมือนซาซิมิเลย อันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ เป็นสลัดงาคั่วก็ปกติอะแหละ แซลมอนก็ชิ้นใหญ่จุกๆ กระเพาะปลาน้ำแดงปูนะคะ มาเสิร์ฟแบบร้อนๆ ถ้วยใหญ่ๆเลยนะคะ ก็คืออาหารที่เนี่ยค่อนข้างจะ portion ใหญ่นะ โรปลาไหลนะคะ ปลาไหลเหมือนแบบเป็น hyper นะคะ กระโดด <laughs> กระโดดกระเดกไม่นอนไปกับข้าว pork chop อันนี้คือใหญ่จริงใหญ่จัง ใหญ่มากๆ เหมือนเรากินร้าน à la carte เลยนะคะ ใครกินหมดก็คือคุ้ม กุ้งแม่น้ำเผานะคะ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะคะ ก็คือกุ้งต้องแกะเอง แกะออกมาก็จะประมาณนี้เลย สเต็กแซลมอนนะคะ ก็บอกเลยว่ามีก้างนิดนึง ไม่ค่อยประทับใจนะคะ ตรงที่มันมีก้างนี่แหละ หอยแมลงภู่อบชีสนะคะ ชีสมันเหมือนแบบมัน burn ไว้นานแล้วมันไม่ค่อย คือมันแข็งอะเราก็งงนะ หรือว่าแอร์มันเย็นช่วงนั้นอากาศเย็นก็ไม่รู้แต่หอยแมลงภู่ก็คือสดฉ่ำอยู่นะ ใช้ได้เลยค่ะ สปาเกตตี้คาโบนาร่านะคะ บอกเลยว่ามันไม่ใช่คาโบนาร่าแบบ authentic นะ คาโบนาร่าแบบ authentic ก็คือคาโบนาร่าที่ไม่ใช้ครีมนั่นเองนะคะ ใช้แค่เนยชีส เอ้ยชีสไม่มีเนยนะคะ แล้วก็เป็นไขมันของคาโบนาร่าของเบคอน อันนี้มันจะครีมครีมหวานหวานด้วยไง ร้านเนี้ยเขาจะติดหวาน แต่ว่าเบคอนก็คือมันๆดีนะคะ เค็มดี อบเป็ดรมควันนะคะ ซอส mixed berry นะคะ กุ้งซอสมะขามนะคะ อันนี้กุ้งแบบสดดีนะ แต่ว่าเขามันมีชิ้นหนึ่งเราเจอเขาไม่ได้เอาเส้นดำออกนะคะ ผัดไทยปูนิ่มนะคะ เป็นผัดไทยก็เส้นไม่สุกด้วยนะคะ ที่เราทานไปคือยังขาวแข็งอยู่เลย ปูนิ่มนะคะ ก็มันไม่ได้กรอบขนาดนั้นนะ เพราะมันเป็นเต็มตัวไง แล้วด้านในมันแบบดันมีมันปูเยิ้มอีก มันเลยยิ่งนิ่มอ่ะ คือนิ่มมันไม่ได้ทอดกรอบเลยนะ อุนางิแซลมอนนะคะ ก็แซลมอนชิ้นโตข้าวน้อย อุนางิตรงนี้จะไม่มีเอ็นนะ จะไม่มีหนังเยอะแบบตัวโร อันนี้ก็เป็นลุยสวนเมี่ยงนะคะ ก็ปลากระพงทอดกรอบทั่วไป ไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เมนูนี้รอนานมากครึ่งชั่วโมง 40 นาทีได้ แต่ก็เข้าใจนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยทอดไก่ทอดมาแบบใหม่ๆเลย ก็คือมาเสิร์ฟเนี่ยก็ยังร้อนอยู่เลย ไก่ก็คือทอดมากรอบได้ดีมากนะคะ คือเป็นเมนูที่ควรลองเลย มันไม่หวานเกินด้วย หอยจอบผัดฉ่านะคะ เป็นเมนูใหม่ที่ใหม่สำหรับเรา แต่มันไม่ได้ใหม่ในวันที่คลิปลง บิงซูชาไทยนะคะ ก็เป็นเมนูใหม่สำหรับเราอีกแล้วนะคะ ก็คือมันไม่หวานมากเลยนะคะ สดชื่นหวานน้อยหอมชาไทย มีขนมปังราดนมข้นมาด้วยนะคะ วิปครีมก็คือละมุนมากนะคะ บิงซูมะม่วงก็เฉกเช่นเดียวกันนะคะ หอมนมหวานน้อยแต่หวานนะ ราดซอสมะม่วงเปรี้ยวหวานนะคะ และมะม่วงก็คือสดฉ่ำมากนะคะ คือทานได้เพลินๆเลยนะคะ สำหรับคนที่ชอบบิงซูเนี่ย เนื้อเบาละมุนสวยนะคะ เป็นเกล็ดสวย โทสต์ช็อกโกแลตนะคะ อันนี้เป็นโทสต์ที่ย่างมาได้กรอบมากนะคะ หอมเนยฉ่ำเนยมาก ซอสช็อกโกแลตก็จะหวานหวานเข้มๆนิดนึงนะคะ จะเน้นไปทางหวานแต่ก็คือดีละกัน มีวิปครีมนะคะ มาตัดเลี่ยนนะคะ ให้มันนุ่มละมุน วิปครีมไม่ได้หวานมาก เนื้อก็จะนุ่มฟูอยู่นะ ก็ถือว่าเป็นวิปครีมที่ถูกใจนะคะ ไม่ได้ด้านปากมันปากมาก โทสต์ชาไทยไข่มุกนะคะ ก็เช็คเช่นเดียวกันเลยนะคะ ข้าวเหนียวมะม่วงรสเด็ดนะคะ ที่เป็น signature dessert ของร้านนี้เลยนะคะ บลูเบอร์รี่ชีสพายนะคะ ก็คือเหมือนเขาใส่เจลาตินเยอะไปหน่อยนะคะ มันก็เลยเนื้อเด้งเหมือนเรากินเยลลี่อะนะคะ นี่ก็คือที่เราสั่งไปทั้งหมดนะคะ ก็คือว่าคุ้มนะคะ เราก็ต้องมัดจำ500 บาทก่อนเนาะ ถ้าเราจองมาในไลน์อะนะ จองผ่านไลน์ ก็คุ้มค่านะคะ ใบเสร็จนะคะ ก็เก็บไว้ดูเล่นได้นะคะ ว่าเราเนี่ยกินไปเท่าไหร่ สำหรับร้านนี้นะคะ ก็ไปลองกันได้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมก็ไว้เจอกันในร้านหน้า